ค่ำคืนที่ฝนพรำ ฟ้าครึ้มด้วยเมฆสีเทาเข้ม แสงไฟในคอนโดเก่า สว่างวับ ราวกับจะกลบความมืดด้านนอก แพร หญิงสาววัย 27 เดินลงบันไดจากชั้น 14 มือหนึ่งถือโทรศัพท์แนบหู อีกมือลูบราวบันไดเย็นเฉียบ เสียงเพื่อนของเธอในสายดังเจื้อยแจ้วเล่าถึงวันแย่ๆในที่ทำงาน แกเชื่อไหม หัวหน้าฉันมัน เสียงเพื่อนขาดหายไปชั่ววินาที แพรขมวดคิ้ว มองหน้าจอโทรศัพท์ สัญญาณยังเต็ม เธอก้าวลงบันไดต่อ ไฟนีออนด้านบนกระพริบ วูบวาบ ส่งเงาสะท้อนบิดเบี้ยวบนผนังปูนเก่า เสียงฝีเท้าของเธอดังก้องในโถงแคบ ว่าไงนะ ฉันไม่ได้ยิน แพรพูด ขณะก้าวลงบันไดอีกขั้น เธอเหลือบมองป้ายชั้น ชั้น 12 ยังเหลืออีกนิดก็ถึงล็อบบี้ เธอเดินต่อ เสียงในโทรศัพท์กลับมาดัง แต่เป็นประโยคเดิม แกเชื่อไหม หัวหน้าฉันมัน แพรชะงัก มองโทรศัพท์อีกครั้ง สัญญาณยังปกติ เธอก้าวลงบันไดต่อ ไฟนีออนกระพริบถี่ขึ้น เสียงฝีเท้าดังชัดเจนเกินไปในความเงียบ เธอมองป้ายชั้นอีกครั้ง ชั้น 12 แพรใจเต้นแรง นับขั้นบันไดในใจ 1 2 3 10 ขั้น เธอลงมาถึงชั้นใหม่ แต่ป้ายยังเขียนว่าชั้น 12 เสียงเพื่อนในสายวนซ้ำ แกเชื่อไหม หัวหน้าฉันมัน แพรหยุดเดิน หายใจถี่ มองขึ้นไปด้านบน บันไดทอดยาวหายไปในเงามืด มองลงไปด้านล่าง ก็เห็นแต่บันไดที่ทอดยาวลงไปไม่สิ้นสุด เธอพยายามก้าวลงต่อ หนึ่งขั้น สองขั้น 10 ขั้น ป้ายชั้นยังคงเป็นชั้น 12 เสียงในโทรศัพท์ดังวนซ้ำไม่หยุด ไฟนีออนกระพริบแรงขึ้น จนแทบมองไม่เห็นผนัง แพรหันหลังกลับ เดินขึ้นบันได หวังว่าจะกลับไปชั้น 14 แต่ทุกก้าวที่ขึ้น ป้ายชั้นยังคงเขียนว่าชั้น 12 หัวใจเธอเต้นแรง ราวจะหลุดออกจากอก มือที่จับราวบันไดสั่นเทา เสียงฝนด้านนอกดังแผ่วลง ราวกับถูกกลืนหาย เธอก้าวลงบันไดอีกครั้ง เร็วขึ้น เกือบวิ่ง แต่ป้ายชั้น 12 ยังคงอยู่ตรงหน้า โทรศัพท์ในมือสั่น เสียงเพื่อนยังวนซ้ำ แกเชื่อไหม หัวหน้าฉันมัน แพรตัดสายทิ้ง ความเงียบกลืนกินทุกอย่าง เธอมองลงไปที่บันไดด้านล่าง มันทอดยาวลงสู่ความมืดที่หนาวเย็น แล้วเธอก็ก้าวลงอีกขั้น อีกขั้น